คุณแล้วก็ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรนะครับ
ทำทำเหมือนแปลงผักใช่ปะในโซเชียลเออเป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบ
อ๋อ
แซ่บเออ
แซ่บ
ก็ก็ช่วงนั้นว่างครับช่วงนั้นเหมือน
ก็เลยทำสวน
เออ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็เลย ก็เลยลองลองลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไร
แล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม
เออ
YouTube แล้วก็ทำตามอะไรเงี้
อ่ะ
เออโดนโดนโฟกัสโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือ
ยง่ายๆเลย
เออ
ชินยังคะ
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
อ๋อ เขาไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะเออเออ
อืมมันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดน
เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาแล้วก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผมมองแล้วก็มอง
ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คเช็คคอมเมนต์จากแฟนๆไหม
ก็ดูบ้างอ่านอ่านก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
มี มีถามเรื่องแปลงผัก มีถามเรื่องแปลงผักบ้างไหมคะหรือว่าถามแค่หุ่น
ฝั่งนี้แป้งผักครับฝั่งนี้หุ่น
เออ ไม่มีถามไหม
อ๋อ ก็ก็มีผักบ้างครับแล้วก็
เออแต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับผมบอกสว่านขาวมากอะไรเงี้ย
แสดงว่าหลังหลังหลังจากนี้เราเราก็จะจะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มที่แล้วครับ
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิป
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่าย
ลอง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 ต้นไม้อะไร
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่ไบร์ทหรือยังไง
อย่างเงี้ย
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่หรอกครับคือถ่ายละครอย่างเดียวครับช่วงนี้ละครแก้วเนี่ยแหละครับสิบเจ็ดกรกฎาคมครับละครเราเนี่ยครับฝากด้วยครับเป็น comedy
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดทรงถอดเสื้ออะไรเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆเลยครับก็ก็สนุกครับเป็นการเล่น
อ่า
romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทแล้วก็
เป็นหนุ่มผมยาว
เป็นหนุ่มยาว
เออ
แต่เป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมฮะ
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายด้วยครับ
<laughs> ทำไมหรอ
มัน มันยากมันเหนื่อยมัน
ส่วนตัวไม่ส่วนตัวไม่ชอบผมยาวเหรอ
มันใช้เวลาหรือยังไงคะ
มันใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีกสองชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็ก็นานแล้วก็เหนื่อยเมื่อยคอ
จ้ะ ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่
ยากครับมันมันก็แบบกินกินข้าวเนี้ยแบบ
อ๋อ
อ้อ อะไรเงี้ย มันต้องแบบอืมอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อย่างเป็นแฟนเองเขาก็ชอบนะเพราะเป็น feel แบบเออ
อะไรนะ มันแปลกตา มันแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอพอก่อน
แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
เออ
<laughs> น่าสวยไม่จริงเหรอ
ไม่มีก็หน้าเราหมด
อ๋อหน้า
ได้
ได้ได้ได้ทุกทรงนี่ไง
หวานหวาน แล้วทุกศพ
เออ
ไม่ไม่กล้ามั่นเลย
อาถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้า
เออ
<laughs> ครับครับใช่
นี้ ค่ะหนึ่งกิโลเลยพี่ไบร์ท
หนึ่งกิโลใช่ใช่
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
อยาก
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
เอออยากได้อีก
เรา เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายปุ๊บกำลงกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไม่ล่าเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีไม่เคยไปเยาวราชเลยเราก็เลยแบบเออวันนั้นเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ตอนนั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวดังหมด
คือเทเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
<laughs> ใช่ก็ถือว่า ฝันคุณแม่จบ
อืม
ฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสกันอย่างเต็มที่เลย
หนึ่งกิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเขาเรียกร้อง
เออคือความต้องการของเราคือซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามันเป็นทองที่ international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลกถ้าที่ไทยจะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง เก้าสิบเก้า แต่ทีเนี้ยทอง เก้าสิบเก้า มาซื้อสตาร์ทที่หนึ่งกิโลเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อหนึ่งกิโลซะเลย
สบายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มหัวเราะ
วันนั้นหนึ่งกิโลอาการคุณแม่เป็นยังไง
ยิ้มไม่หุบอะครับ
อันนี้คืออันนี้
ส่วนเราส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
อันนี้คือทำข้อตกลงคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่หนึ่งกิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่ หยุดก่อนครับหยุดหยุดก่อน
หยุดก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
คุณแม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบหน้า
แต่หลังจากนี้มันอ่ะ
คุณพ่อได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ครับคุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อซื้อที่ให้
พ่อได้ไปสุด กี่ไร่กี่ไร่ฮะ
ประมาณสี่สิบกว่าๆครับ
โอ้คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
หมดหน้าตัก
เรียก เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเอง
อันนี้เป็นเป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนครับ
ต่างจังหวัดครับเป็นเป็นบนเขาเป็นที่เขา
ซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาดีๆจริงเหรอ
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง
โอ้ พาดหัวว่า
คุณมือ
จังหวัดอะไร
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แล้วตอนนี้ดำเนินการไปยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่ตั้งวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกขนาดนี้
คือ plan plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไงครับจริงเหรอ
ใช่ คือคุณพ่ออยากคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนแบบไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
เออ
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับเรานึกว่าเออซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงเยอะมาก
ไม่ได้ซื้อแล้วจบ
บอกราคาได้ไหมว่า
อุ้ยไม่บอกดีกว่า
การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
การการจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนอยไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่ละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จปุ๊บผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อ
อ่ะทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี่โอ้
โอ้ ไออยากไออยากมันจะหมดแล้วครับ
จริงๆไปตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้าง
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เอา
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยนั่นคือความฝันเรา
นี่มีไหม
ได้แล้ว
คอนโดนิดเดียวยังสามสิบล้านเลย
<laughs>
ของเราเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น
จ้ะ
achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พออะไรเงี้ยค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อยนี้เท่า
ไม่ค่อยติด
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆที่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละร้อยพออะไรเงี้ย
ไหร่ อืม
มันแล้วแต่อารมณ์มาก
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่ใช่
เริ่มนับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือยังไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอแบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋ออ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไบร์ทจะหลังๆเนี่ยอาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโม้
อะไรเหรอ
เก็บอย่างเดียว
เออนั่งนั่ง
คุณไบร์ทนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะเป็นคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะแล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไบร์ทแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ครับครับ
บายขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ไว้
อินเสิร์ตไปแล้วนี่
ไว้ ไว้ไว้
ไปก่อน ว้าว